เรามาต่อกันที่ราศีตุลค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ การงานในช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าต้องใช้อารมณ์หรือว่าบิวอารมณ์มากยิ่งขึ้นในการทำงานนะคะ เป็นช่วงที่รู้สึกว่าจะต้องอดทนทั้งๆแบบที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้มีมูดของการทำงานสักเท่าไหร่ค่ะ อะไรต่างๆในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะยังไม่ถูกใจ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะต้องใช้ความอดทนเนี่ยแหละค่ะทำงานให้ผ่านพ้นไปก่อนนะคะ ในช่วงนี้หลังจากเดือนนี้ไปเดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ สำหรับการเงินค่ะ การเงินในช่วงนี้นะ ถึงแม้ว่าจะใช้เงินมือเติบไปสักหน่อยนึงนะคะ ในช่วงนี้แต่ว่าก็ยังสามารถควบคุมรายจ่ายรายรับของตัวเองได้อย่างดี การเงินก็ยังไม่ได้ติดขัดนะคะ แต่ก็ระวังไว้สักนิดนึงก็ดีเหมือนกันค่ะสำหรับคนโสดค่ะ คนโสดเนี่ยในช่วงนี้ยังหาความสัมพันธ์ที่จริงจังอะยังไม่ค่อยได้นะคะ จะเป็นคนที่เข้ามาแล้วก็ผ่านไปมากกว่าเหมือนผ่านมาให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างแบบเนี้ยมากกว่าค่ะ จะยังหาความสัมพันธ์ที่แบบจริงจังและจริงใจในช่วงนี้ไม่ค่อยได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเนี้ยถ้าเกิดว่าคุยอะไรกับใครก็อย่าเพิ่งลงใจมากเผื่อใจไว้หน่อยก็ดีค่ะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ในช่วงเนี้ยคุยอะไรกันเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าหูสักเท่าไหร่อะค่ะ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ก็ยังคงเป็น keyword ในความอดทนอยู่เหมือนกัน คืออดทนว่าคุยกันนิดหน่อยเนี่ยก็ไม่เข้าหูและมีทะเลาะกันบ้างเล็กน้อยทำให้หงุดหงิดบ้าง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็แนะนำว่าต่างฝ่ายอาจจะต้องแบบใจเย็นๆสักนิดนึง หรือว่าถ้ารู้สึกว่าคุยกันแล้วมันอารมณ์ร้อนจนเกินไปอาจจะต้องถอยออกมาสักนิดนึงให้อารมณ์มันเย็นลงแล้วค่อยกลับไปคุยกันใหม่ค่ะสำหรับสุขภาพค่ะ สุขภาพในช่วงนี้จะมีในเรื่องของปวดหัวนะคะแล้วก็เจ็บข้อเท้าแล้วก็ในเรื่องของฮอร์โมนแปรปรวนค่ะอาจจะมีอาการอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงบ้างเดี๋ยวก็อารมณ์เสียเดี๋ยวก็อารมณ์ดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์มากเป็นพิเศษค่ะ ราศีพิจิกการงานของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะก็ตัดสินใจอะไรเนี่ยแนะนำว่าให้ตัดสินใจให้เด็ดขาดอย่ายึกยักนะคะแล้วก็หากติดขัดอะไรเนี่ยก็แนะนำให้วิ่งเข้าหาผู้ใหญ่นะคะที่เป็นผู้หญิงจะสามารถให้ความช่วยเหลือเราได้อย่างดีเลยค่ะสำหรับการเงินในช่วงนี้นะคะการเงินค่อนข้างสมดุลกันดีเลยแหละแล้วก็ใจแข็งกับรายจ่ายที่ไม่จำเป็นเนี่ยค่อนข้างดีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีพิจิกช่วงนี้อาจจะมีเงินเก็บค่อนข้างเยอะพอไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปใช้กับอะไรเพราะรู้สึกว่าอะไรก็ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ค่ะสำหรับคนโสดค่ะคนโสดในช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่รู้สึกว่าไม่ค่อยได้สนใจความรักสักเท่าไหร่สิ่งเดียวที่สนใจในช่วงนี้ก็คือเรื่องทำมาหากินหรือว่าการงานการเงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะมองข้ามสคริปต์ในเรื่องของความรักของคนโสดไปได้เลยนะคะ ในช่วงนี้ก็ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะมีใครเข้ามาด้วยค่ะ สำหรับคนมีคู่ค่ะคนมีคู่นะคะในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะต้องใช้เหตุผลคุยกันให้มากกว่าอารมณ์นะคะเราก็ระวังในเรื่องของการสื่อสารสักนิดนึงเนาะแล้วก็ต้องใจเย็นๆกันด้วยผัดกันเป็นผู้ฟังที่ดีและผู้พูดที่ดีนะคะจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยราบรื่นไปได้โดยที่ไม่มีปัญหาค่ะสำหรับสุขภาพค่ะสุขภาพก็มีในเรื่องของปวดข้อบ่าไหล่หลังนะคะที่สามารถแบบนวดก็ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้รู้สึกดีขึ้นค่ะ ราศีธนูค่ะ การงานของชาวราศีธนูนะคะ แม้ว่างานเนี่ยจะมีอุปสรรคบ้างเนาะ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็กำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองอะไปเรื่อยๆค่ะ การงานสถานการณ์ต่างๆ ก็จะค่อยๆดีขึ้นด้วยตัวของมันเองนะคะ แล้วก็ในบางคนเนี่ยก็มีเกณฑ์ด้วยว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งนะ อาจจะเป็นแค่ข่าวคราวมาก่อน แต่อาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งจนกว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะสำหรับการเงินค่ะ การเงินเนี่ยชาวราศีธนูก็มีเกณฑ์ที่จะได้อะไรใหม่ๆด้วยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าคำนวณให้ดีก่อนที่จะซื้อนะ ถ้าชิ้นมันใหญ่เกินไปอาจจะต้องพักไว้ก่อน แต่ถ้าสมน้ำสมเนื้ออ่ะพอใช้จ่ายได้ก็โอเคค่ะ ซื้อได้เนาะ แต่ก็ให้ระวังเนี่ยแหละค่ะ อย่างที่บอกว่าระวังอย่าใช้จ่ายเกินตัว เพราะว่าจะต้องคำนวณค่าใช้จ่ายเก่าๆอ่ะที่เกิดขึ้นแล้วเรายังจ่ายไม่หมดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะทำให้การเงินสะดุดได้ถ้าเราไม่คำนวณให้ดีค่ะ สำหรับคนโสดค่ะ คนโสดในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นบ้างนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยอย่ามัวแต่กลัวอดีตว่าเอ้ยอดีตมันเคยแย่ ปัจจุบันอ่ะเดี๋ยวคนที่เข้ามาจะทำแย่อีกไหม อย่าไปกังวลค่ะ เพราะในครั้งนี้เนี่ยจะมีคนเข้ามาดามใจที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็อย่ามัวแต่กังวลจนพลาดโอกาสดีๆของตัวเองไปนะคะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ในช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่านิ่งๆกับความสัมพันธ์ที่มีแหละ ใครมีปัญหากันนะคะ ก็แนะนำให้เคลียร์กันให้จบภายในวันหนึ่งหรือสองวัน ไม่แนะนำให้ปล่อยให้ปัญหาเนี่ยคาราคาซังหรือว่าเงียบกันไปแล้วก็เดี๋ยวกลับมาดีกันเอง เพราะว่าสุดท้ายแล้วปัญหาเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อแล้วเก็บกลับมาทะเลาะกันทุกรอบค่ะสำหรับสุขภาพค่ะ สุขภาพก็จะมีอาการของความแบบป่วยออดๆแอดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็บางคนที่เป็นโรคประจำตัวอาจจะมีอาการโรคประจำตัวกำเริบได้ค่ะในช่วงนี้